สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมหลังจากที่พี่ทู easyman ลงคลิปทางด้านของเกียวเมสามดาวลุงไปนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการลองอ่า พี วี พี กับพี่ทูดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะก็อ่าโหมดที่เราจะมา พี วี พี จะเป็นทางด้านของโหมด Rank Battle อันนี้นะ ก็เดี๋ยวต้องมาทำการเอ่อกดสุ่มหาเรื่อยๆนะ ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะ ก็อ่าถ้าถ้าไม่เจอคลิปนี้คงไม่เกิด อ่ะ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ก่อนจะชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค มาอ่ะก่อนจะไปทำการดู arena วันนี้มีกิจกรรมเป็นทางด้านของกิจกรรม skin ของเกียวมีนั่นเองนะอ่าจะเป็นทางด้านของอันนี้อ่า Seven Law นี่จะเป็นทางด้านของเขาเรียกว่าเจ็ดกฎหมายเหรอหรืออะไรเงี้ยเซเว่นเนี่ยมันแปลเจ็ด law เนี่ยกฎหมาย กฎหมายทั้งเจ็ดอ่ะหรืออะไรประมาณนั้นแหละนะก็นี่นะของอันเนี้ยจะมีทางด้านของ skin เอ่อกิยูหัวหน้าแก๊งแล้วก็เป็น skin ของเกียวเมนะอันนี้ก็เอ่อเดี๋ยวจัดแน่นอนนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมรอสุ่มเกียวเมก่อนต้องรอเขาเรียกว่ารอทำพวกกิจกรรมทำอะไรเงี้ยให้มันหมดหมดก่อนก็คือเราจะเอาตั๋วฟรีให้มันครบๆก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปตุ้มทีเดียวกันแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามาลอง test skin เกียวเมกันก่อนอ่ะจะเป็นทางด้านของบุรุษชุดแดงนี่เลยนะนี่ทุบเข้าไป skin ก็เท่อยู่นะอ่ารูปแบบ skill อะไรพวกเนี้ยเท่อยู่มาดาคิทุบมามาเกียวเม ulti หมุนควงสว่านแล้วก็ทุบเข้าไปทีนึงเอ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่อ่ะประมาณนี้อ่ะให้ดูคร่าวๆแล้วกันมาอันอื่นไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าอ่าทางหน้าของทีมก่อนแล้วกันทีมที่ผมใช้อ่ะเดี๋ยวดูในนี้ดีกว่าดูนี้น่าจะดูง่ายกว่าในนี้อ่ะทีมที่ผมใช้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวของพี่ทูก่อนแล้วกันทีมของพี่ทูเนี่ยก็นี่จะใช้เป็นทางด้านของทีมหลักทีมเดียวแล้วก็ทีมสองเอาเป็นตัวไก่เหมือนกันนะซึ่งผมก็เอาแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าเอ่อเราจะได้เอาทีมหลักเราไปตบกับทีมหลักของเขานะจะได้สูสีกันก็คือเราจะไม่เอาตัวไก่ไปรับ damage ก่อนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีการ test แล้วกันนะโอเคก็อ่ะทีมพี่ทูเนี่ยพลังอยู่ที่สิบเอ็ดล้านสองแสนกว่าๆนั่นเองนะก็ติเกือบสิบเอ็ดล้านสามแสนนะแล้วก็ตัวละครเนี่ยเป็นทางด้านของดาคิพลังอยู่สองล้านสามนะร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะสองล้านสามกว่าๆนะอ่ะ status พลังอะไรประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของเกียวมีเนี่ยตัวแบกเนี่ยพลังอยู่ที่สองล้านแปดเลยนั่นเองนะนี่ก็ของถือว่าค่อนข้างแน่นอยู่แต่ว่ายังไม่สุดนะบอกก่อนว่ายังไม่สุดยังสามารถดันได้อีกนะเอาจริงถ้าจากที่ผมเห็นเห็นเห็นเนี่ยถ้าดันอ่าดันแบบสุดจริงๆนะผมว่าน่าจะถึงสามล้านอยู่นะน่าจะถึงสามล้านอยู่นะสำหรับทางด้านของเกียวมีนะอ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของเนสโกะอสูรนะก็นี่ประมาณนี้ถือว่ากลางๆแล้วกัน ถือว่าไปอัดตัว damage ให้เยอะไว้ก่อนตัวพวกตัว support อะไรก็เอา drop ๆลงหน่อยมาแล้วก็ตัวสัตว์อ่าตัวถัดไปจะเป็นตัวทางด้านของซาลิมิ damage ธาตุลมนะก็ของค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควร แล้วก็จะเป็นทางด้านของโอบาไนนะก็ของก็พอสมควรเหมือนกันนะถือว่าค่อนข้าง ดุอยู่พอสมควรมาต่อไปจะเป็นทีมของผมนะทีมของผมเนี่ยพลังอยู่แค่สิบล้านเจ็ดแสนกว่าๆนะพลังห่างกันก็หกเจ็ดแสนได้นะประมาณหกเกือบเจ็ดแสนได้ประมาณนั้นแล้วก็ ตัวละครดาคิอ่ะดาคิผมอยู่ที่ประมาณนี้นะของก็กลางๆนะยังไม่ได้ถือว่าพลังเยอะอะไรมากพลังแค่สองล้านแล้วก็ทางด้านของกียูอ่าหัวหน้าแก๊งเราก็จะมีประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแน่นอยู่แต่ว่าอ่าจะมีอาวุธเนี่ยที่ยัง up level ไม่ถึงสองร้อยนะแล้วก็เป็นทางด้านของ rune ก็ยังใช้เป็น rune ทองทั้งทั้งทั้งสองเม็ดเลยแต่ว่า skill มันค่อนข้างโอเคนะจะมีแค่ skill Rampage เนี่ยที่ทับกันแต่อื่นก็ถือถือว่าค่อนข้างโอเคมาถัดไปเป็นทางด้านของตัวแบกทีมผมเนี่ยจะเป็นทางด้านของอากาศานั่นเองนะก็พลังอยู่ที่สองล้านหกแสนกว่าๆนะของก็ค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควรมาถัดไปเป็นทางด้านของเนสโกนะพลังอยู่ที่สองล้านของก็ประมาณนี้ถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้แน่นมากแล้วก็ทางด้านของชิโนบุนะพลังอยู่ที่ล้านเจ็ดนะถือว่าค่อนข้างต่ำมากแล้วก็เอ่ออาวุธยังใส่เป็นอาวุธแดงไม่หมดทุกชิ้นเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็ของแทบไม่ได้บวกเลยนะอย่างที่บอกไปว่าเราไปอ่าเราไปอัดตัวละคร damage ซะส่วนใหญ่ประมาณนั้นของเลยได้ประมาณนี้แต่ว่าเลเวลมันขึ้นสามสี่หกคืออะไรวะตรงนี้แค่สามร้อยแปดไอ้แค่สามร้อยแปดเองของพี่ทูอะไรของพี่ทูแกสามร้อยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พี่ทูนี่วะ อันนี้อันนี้อ่ะของพี่ทูแกอยู่ที่สามร้อยหกนะของผมอยู่ที่สามร้อยแปดนั่นเองนะอ่ะก็อ่าถ้ากด สุ่มหาแล้วมันเจอคนอื่นเดี๋ยวผมขอตัดตัดให้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมเอาเฉพาะอันตอนที่เรากดสุ่มหาแล้วเจอกับพี่ทูเลยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวนะเพราะแต่ละแมตช์เนี่ยมันก็ค่อนข้างยืดพอสมควรแล้วอ่ะ ไปเริ่มเลย อ่ะโอเคแมตช์แรกมา อ่าอากาศผมได้เปิดก่อนโอเคปกติอยู่แล้วสำหรับอากาศนะอากาศได้เปิดก่อนอยู่แล้วมากิยูฟาดไปเนสโกฮิวมาสามล้าน ซานิมิฝั่งนู้นโอ้ฟาดมาแรงเหมือนกันนะอันนี้เราเสียเปรียบตรงที่ว่าซานิมิเขาตีมาสามล้านแล้วเนสโกเรา อ่าฮิวไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนแบบเนสโกฮิวฟรีอ่ะประมาณนั้นพอเข้าใจใช่ไหมตอนแรกเลือดเต็มอยู่แล้วเนสโกฮิวเลือดมันก็เต็มอยู่แล้วแล้วก็ซานิมิปาดเข้ามาสามล้านอีกทีนึงอ่ะมากิยูปาดไปที่เนสโกติด stun ไปหนึ่งทีแล้วก็เบิ้ลไปอีกทีนึงปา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 พอให้ล้านหนึ่งโอเคถือว่าหายไปค่อนข้างเยอะอยู่โอ้ฮิวฮิวพอดีเลย จัดมาเต็มหลอดคืน โอ้ฮิวไปเจ็ดล้านตึงๆมาอ่าดาคิ ulti ไปสี่ล้านหก แล้วก็เบิ้ลอีกทีอีกสองล้านเจ็ดสี่ห้าหกประมาณเจ็ดเจ็ดแปดล้านได้ไหมดาคิเมื่อกี้นะแรงอยู่อ่ะเนสโก ทุบเข้าไปตัดเลือดอ่าสมิฝั่งนู้นปาดมาทีนึงสองล้านหนึ่งไอ้สองล้านสี่ไม่ใช่สองล้านหนึ่งสองล้านสี่แล้วก็ค้างไปหนึ่งจังหวะนะ อันเนี้ยมันมันแก้ไม่หายสักทีนะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นมันเป็นที่อะไรมันเป็นที่โปรแกรมแหละแต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะแก้ยังไงนะแต่ว่ามันจะเป็นบางจังหวะอ่ะอันนี้เห็นไหมพอค้างแป๊บหนึ่งปุ๊บมันก็มาทำ skill ต่อกันประมาณเนี้ยเออแล้วก็ค้างเงี้ยอ่ะเจริญพรแล้วลูกเอ้ย อ่ะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งน่าน่าจะได้อยู่ รอรอรอ อ่ะปาดไป โอเค ชิโนบุแทงฮิว buff damage มา แล้วก็โอบานายฝั่งนู้นโดนติดใบตีปกติมา แล้วก็อากาสะซัดไปที่หลวงพ่อห้าล้านแปดเออต้องไม่ใช่บอกว่าซัดไปที่อ่ากิลเมห้าล้านแปดเมื่อกี้มันโดนสามเป้าห้าล้านแปดอ่ะแล้วก็เบิ้ลไปอีกทีหนึ่งอ่ะฝั่งนู้นดาคิ ulti มาสองล้านหนึ่ง แล้วก็เบิ้ลมาอีกทีหนึ่ง ปาบปาบล้านเจ็ดโอเคเกียวเมตีมาปกติเพราะโดนทอนนะ มาตีไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไล่ตีกันไป แล้วก็แทงกันไป ตีตีตี ปาบปาบเข้าให้ทุบทุบเข้าไปอีก ตีเข้าไปอีก turn ตีปกติมันจะค่อนข้างเงียบเหงาหน่อยนะ <laughs> อ่ะเกียวเมทุบ skill หนึ่งมาล้านหกกว่าๆหลบได้ตัวหนึ่งแล้วก็ทุบเบิ้ลอีกทีหนึ่งกิยูแตก มาตีเบอร์อ่าตีฮิวมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ดาคิอยู่น่าจะอยู่สถานะโคคูนอยู่นะก็เนี่ยจะเป็นสถานะอ่าเหมือนรังไหมก็คือรอเกิดใหม่ประมาณนั้นก็คือมันจะไม่สามารถขยับได้หนึ่ง turn โอเคทุบมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตีมาอีกทีหนึ่ง อาสะต่อยไป ทุบทุบไป แล้วก็ทุบทุบไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ฮิวมาเนสโกะ อาสากระโดดทุบไปอีกทีหนึ่งสามล้านสี่แล้วก็ไล่ตีไปทีหนึ่งเจ็ดแสนเนสโกะไอ้เนสโกะแม่งฮิวมาแบบแรงมากฮิวกันทีนึงคือแบบว่าแทบจะเต็มหลอดคืนเลยนะ เออนี่แหละอ่าไอ้พวก rune เขาเรียกว่า rune ตัดฮิวถึงค่อนข้างจำเป็นนะอาเนสโกะลมแดดตายไปละมา อ่าดาคิ ulti ไปสามล้านหนึ่งเบิ้ลมาอีกทีนึงสาอ่าล้านเจ็ดโอเคตีมาปกติอีกล้านแปดอ่าซานิมิปาดมาล้านเก้า กว่า ล้านเก้ากว่านะแล้วก็ เบิ้ลมาอีกทีนึงปาบเขาให้ ล้านเก้าโอ้อากาศาล่วงเลยเฮ้ย แล้วก็ triple มาอีกทีนึง ปาดเข้ามาเก้าแสนแปดโอเคเหลือดาคิตัวเดียว แล้วก็ปาดปกติมาอีกทีนึงสามแสนเนสโกะเหยียบหน้าฮิวมาทีนึง ปาบห้าแสนเกียวเม ulti ทุบมาอีกทีนึงล้านห้าแตกไปเลยนะครับ <laughs> โอเคอ่ะอันนี้เป็นทีมของอ่าซานิมิของเรานะไม่น่าจะทำอะไรได้ไหมไม่น่าจะทำอะไรได้นะอ่ะค้างไปซะแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ก็เอาจริงอันเนี้ยมันค้างค่อนข้างหลายช็อตมากนะแต่ว่าเดี๋ยวผมพยายามตัดให้มันค่อนข้าง อ่ามันได้ต่อเนื่องแล้วกันแต่ว่าจะต่อเนื่องมากน้อยขนาดไหนนี้เดี๋ยวต้องรอดูตอนลงคลิปกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันมันค้างบ่อยมากจริงๆนะอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะอืม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามไปเลยแล้วกันยังไงนี่เราแพ้อยู่แล้วนะอ่ะกดข้ามไปอันนี้คือแพ้ทีมหนึ่งต่อทีมหนึ่งเจอกันอ่าดาคิผมทำ damage ไปที่ยี่สิบเอ็ดล้านอากาศะอยู่ที่สิบห้าล้านแล้วก็กิยูแปดล้านกว่าๆนะเนสโกฮิวมาสิบสองล้านนะแล้วก็ฝั่งของพี่ทูเนี่ย อ่าดาคิ damage มาอยู่ที่เก้าล้านแล้วก็อ่าเกียวมีเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดล้านกว่าๆเกือบสิบสองล้านแต่ว่าซานิมิเนี่ย <laughs> อยู่ดีเป็นม้ามืดเฉยเลยอะดูดิแม่ง ulti มาแบบ skill อ่ เขาเรียกว่าอะไรนะทำ damage มาอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านกว่าๆนะแรงกว่าเกียวเมเป็นเท่าตัวอีกนะเออนี่คือซาริมิคือแบบค่อนข้างสุดมากนะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาสุ่มรอดูแมตช์ที่สองกันนะอ่ะไป อ่ะโอเคมาแมตช์ที่สอง ทุบไปก่อนนะสาล้านหกน่าจะไม่ติดคีย์นะเพราะปกติน่าจะแรงกว่านี้โอเคตีไปปกติตีไปปกติ ตีตีเข้าไป แล้วก็กิยูปาดเข้าไปเอ่อติดใบซาริมโอเคติดใบซาริมิตัวหนึ่งโอเคถือว่าลด damage ได้เยอะอยู่เพราะว่าซาริมิฝั่งพี่ทูเนี่ยเป็นตัว damage แทบจะเป็นตัว damage หลักอ่ะใครบอกว่าอ่าใครที่คิดว่าเกียวเม damage หลักของทีมพี่ทูตอนนี้นะดูนะ ซาริมินี่แรงแบบแรงจัดมากอ่ะทุบไปล้านแปดเบิ้ลอีกทีหนึ่งล้านห้านะแล้วก็เนสโกะ heal ulti มาน่าจะ heal เต็มอยู่นะสองสามตัวอยู่ มาปราบสามล้านเก้ากิยูปาดไปที่เนสโกะ หายไปเลยนะเนสโกะโอเค อ่าดาคิ ซัดมาสี่ล้านห้าเบิ้ลไปอีกทีนึงปราบสองล้านเป็นหกล้านกว่าๆนะแล้วก็ไล่ตีปกติสามล้านกว่าตอนนี้ดูจากสภาพเนี่ยเราน่าจะค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าเอ่อฝั่งพี่ทูเนี่ยตัวฮิวหายไปแล้วนะโดนกียูเราเก็บไปเรียบร้อยแล้ว ผมว่าผมค่อนข้างได้เปรียบอยู่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งอ่ะอากาสะซัดไปโอเคอันนี้ได้อยู่นะ อากาสะซัดไปโดนสามตัวตัวหลังหายสองตัวนะแต่ว่าอันนี้เอ่อเราโดนเหมือนโดนสะท้อน damage ด้วยนิดหน่อยนะแต่ว่ายังไม่ถึงกับเจ็บสาหัสมาก เฮ้ยอันนี้น่าจะอันนี้มีหวังอยู่นะอันนี้ชนะอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม ทำไม เกียวเมมันฟาดแรงขนาดนั้นวะ ดูไม่ทันเมื่อกี้ แล้วก็ค้างไปแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอรอก่อนแป๊บนึงเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ตอนแรกอากาสะกับกิยูผมเลือดเต็มปะ แต่แต่ทำไมอยู่ดีเกียวเมมัน ulti พังงาดแรงอะไรขนาดนั้นวะ แรงแบบแรงเวอร์มากอะไรกัน อยู่ดีก็โดนฟาดตายซะงั้น มา ต่อปาบปาบให้แล้วก็เนสโกะฮิลมา แล้วก็แทงไปชิโนบุ อ่าดาคิฝั่งนู้นตีปกติมาโอเคฝั่งเราน่าจะติดโคคูนอยู่นะก็คือเป็นสถานะเขาเรียกว่าลังไหมแล้วกันอ่ะโอ้ฝั่งฝั่งนู้น <laughs> เอ้ยทำไมอยู่ดีตอนแรกอันตอนแรกมันไม่ได้แรงขนาดนี้ไม่ใช่หรอทำไมมันแรงดูแบบแรงแบบแรงเวอร์มาก ทีเดียวแบบตัวละคร damage เรายืนไม่ไหวเลยอะอ่ะเกิดมาใหม่แล้วป้าเขาให้เก้าแสน ตีอีกทีหนึ่งห้าแสน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะบอกว่าได้เปรียบก็ไม่เชิงนะเพราะว่าฝั่งนู้นก็ damage สองอ่ะโอเคอ่ะได้อยู่ <laughs> เกียวเมฝั่งนู้นโดนลมแดดแตกไปนะเฮ้ยจากที่ดูแล้วเนี่ยผมว่า <laughs> ดาคินี่แบกกว่าอากาสะผมอีกนะตอนแรกผมกะจะเอาอากาสะเนี่ยมาต่อยเกียวมีของพี่ทูนะแต่ว่าไปไปมามาคือดาคิเราเป็นตัวแบกนะเออเนี่ยเห็นไหมลมแดดตาย เฮ้ยเจ๋งอ่ะอ่ะอันนี้ขอกดข้ามนะชนะอยู่ละโอเคอันนี้ชนะเฉยเลย <laughs> โอเค อ่าปกติเลย สองในสาม สองในสาม ตอนนี้คนละหนึ่งแต้มละ คนละหนึ่งแต้มละ เดี๋ยวเราเอาอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะรีหาอีกนะ <laughs> เอาจริงกว่าจะรีหาเจอเนี่ยแม่งโคตรยากเลยนะ อ่ะ อันนี้ดาคิผมทำ damage ไปอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านนะ แล้วก็ อ่า กิยูเนี่ย อันนี้คือน่าจะแค่ skill หนึ่งกับ skill สองรวมกันอยู่ที่ หก ล้านกว่านะ เนสโกะเนี่ยโดนไป ห้า ล้านเจ็ดนะ ก็ เอ่อ ulti น่าจะติดคีด้วยมั้ง ก็เลยตายนะ มันแล้วแต่ดวงแต่ละรอบ แล้วก็อากาสะต่อยไปที่ สิบสอง ล้าน อ่า เนสโกะล้านเก้า แต่ว่าฮิวไป ยี่สิบ ล้านนะ แล้วก็ฝั่งของพี่ทูเนี่ย อ่า ดาคิตีไป สิบ ล้าน แล้วก็เกียวมีเนี่ย ไอ้ดอกที่มันล่อทีมเราตายไปสองตัวเนี่ย น่าจะเป็นดอกนั่นแหละที่ทำให้ damage เป็นแบบ สิบเจ็ด ล้านได้นะ โคตรดุนะนี้ อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปลองดูรอบที่สาม รอบตัดสินแล้วกันนะว่าใครจะเหนือกว่ากันนะ มา
One hour later.
เออ เรื่องโคตรน่าเศร้านะ ตอนแรกอ่ะ เนี่ย อ่ะ ลอง อ่า เขาเรียกว่ากอกลับไปดูนะ ตอนแรกผมมีตั๋วอยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ใบเว้ย แล้วก็ตอนแรกผมจำไม่ได้ว่าแต้มผมมีอยู่เท่าไหร่นะ เนี่ย จนปัจจุบันเนี่ยผมเรียแม่งไม่เจอพี่ทูแมตช์ที่สามเลยเว้ย สองแมตช์แรกอ่ะ เราเจอแบบฟุกมากนะ แต่ว่าเนี่ยแมตช์ที่สามเนี่ย ตอนเนี้ยผม ตอนแรกผมอยู่ประมาณอันดับสาม อันดับสี่นะ ไม่แน่ใจว่าแต้มเท่าไหร่นะ อันเนี้ยผมตีจนแต้มแบบ สามพันสองร้อย แล้วอ่ะ พี่ทู สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เกือบ สามพันสี่ร้อย แล้วเนี่ยผมกดต่อเนี่ย มันบอกว่าเราอยู่ในแรงค์ค่อนข้างสูงแล้วไม่สามารถหาแมตช์ได้ คืออะไร <laughs> แล้วกดว่าแบบ โอ้โห นี่กูเสียตั๋วไปแบบโคตรเยอะเลยนะ ว่าจะตีกับพี่ทูเนี่ย สามแมตช์นะ สรุปแล้วเราเจอแค่สองแมตช์นะ เราไม่สามารถเจอพี่ทูได้อีกแมตช์หนึ่งอะ ดูดิ ทั้งที่แกอยู่แค่อันดับ เนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ย ห่างกันแค่เนี่ย ตีไม่ได้ What the fuck แล้วเราเสียตั๋วไปแบบ ผมว่ารวมๆแล้วผมเสียไปประมาณแบบ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณเกือบร้อยใบได้ปะ ก็คิดดูเอา สอง สองใบต่อหนึ่งรอบอะ ผมกดไปประมาณแบบ สี่สิบห้าสิบ รอบอะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผม อ่า แปดสิบ เออ ถูกแล้ว ผมกดไปประมาณ สี่สิบห้าสิบ รอบอะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่เจอ <laughs> ดูดิ มันบอกไม่สามารถหาแมทได้อะ โอ้ ตายตาย อ่ะ สรุปแล้ว โคตรน่าเสียดาย <laughs> อ่ะ สรุปแล้วถือว่า อ่า คลิปนี้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะ เพราะว่ามันไม่สามารถหาแมตช์ต่อได้อะ ก็คือ <laughs> ไอตอนสองแมตช์แรกอะ กว่าจะหาเจอก็ค่อนข้างนานพอสมควรอยู่เหมือนกัน ไอแมตช์สามเนี่ยหมดไปอีกค่อนข้างเยอะมาก สี่สิบ อ่า ประมาณแบบเจ็ด อ่า หกสิบ เจ็ดสิบ ตั๋ว แม่งไม่เจอเว้ย โอ้โห โคตร โคตรบ้าเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ก็ อ่ะ นั่นแหละ ตีไปว่าเสมอก่อนละกัน อ่ะ เดี๋ยวเรา เอ่อ ค่อยทำทีม ทำเกียวเมหรืออะไร แล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะว่านี่มันคือมันหาไม่เจอจริงๆนะ เมื่อกี้กดให้ดูเนี่ยหลายรอบบ้างแล้ว กดเป็นสิบ สิบรอบ มันก็บอกไม่สามารถหาแมทได้ ไม่สามารถหาแมทได้นะ ก็ อ่ะ ตามนี้เอาเป็นว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก่อนแล้วกันนะ ยังหาผู้ชนะไม่ได้นะ ก็ เอ่อ เดี๋ยว กิจกรรมอันเนี้ยมันน่าจะอยู่จนถึงวันจันทร์เนาะวันจันทร์เก้าโมงก็เอ่อเดี๋ยวค่อยมา rematch กันอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะว่านี่มันหาไม่เจอจริงๆนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ ก็อ่ะคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ก่อนเอ่อ ก่อนจากการขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม